สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนักเดินทางปิ้วๆ ซี สี่ กันแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าใครทำ quest จบเนาะแล้วก็บูชาเสาเรียบร้อยนะครับ นักเดินทางก็จะขึ้นมาถึง ซี สี่ แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเวลายิงปิ้วๆนะครับเขาก็จะมีโล่นะครับที่สามารถดูดซับความเสียหายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเวลามันปิ้วโดนมอนมันก็จะสร้างโล่ขึ้นมาใหม่นะครับง่ายๆเลยมันคือโล่แบบบางๆนะครับคล้ายๆกับของหมอป่ายคล้ายๆกับของโทมะเราเรียกว่ามันเป็นโล่ refresh นะครับเวลามันโดนตีแตกมันก็จะสร้างใหม่ตีแตกสร้างใหม่นะครับมันอาจจะช่วยกัน damage ไม่ได้นะแต่มันกันการกระเด็นได้นะครับค่อนข้างดีนะพี่จะทำให้ดูนะครับมาถึงเราแปะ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 มอนนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วตัวนักเดินทางเนี่ยก็เนี่ยเห็นไหมครับพอเรากางปุ๊บมันก็จะมีโล่มาครับเนี่ยพี่โดนอะไรไม่รู้ปาใส่เป็นไฟเป็นอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่โดนขัดจังหวะเห็นไหมพี่ก็สามารถปิ้วๆได้เรื่อยๆนะครับ อ่าดูนะครับเนี่ย ปิ้ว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 ยิงไปทางอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวให้มันโยนไฟมานะครับ ตุ้มเห็นไหมครับเออเราจะไม่กระเด็นนะไม่เป็นอะไรเหมือนเมื่อก่อนครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือ กระเด็นวุ่นวายนะเออบอกได้เลยว่าตอนที่ยังเป็น ซี สอง อยู่กระเด็นวุ่นวายครับแทบจะ มีปัญหามากในการสู้กับมอนยิ่งเวลามอนเยอะๆแล้วมันลุมอ่ะ นี่นะครับพอยิงเข้าไปก็จะเปี้ยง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 เละนะครับทุกคนครับคือตัวนักเดินทางเนี่ยเป็นตัวที่มีความถี่ในการยิงสูงมากนะ ไอ้ปิ้วๆของเขาอ่ะมันหกวินะครับแต่ว่าเป็นหกวิที่ยิงไปประมาณยี่สิบเอ็ดนัดอ่ะทุกคนเหมาะมากสำหรับสาย combo อ่ะเออเอางั้นดีกว่าเหมาะมากสำหรับสาย combo นะครับเนี่ยเห็นไหมพี่ก็ยืนแล้วก็ปิ้วเลยครับทุกคนครับ ปล่อยให้เอ่อมอนมันเข้ามานะเออ เละครับเรียบร้อยหมดเลยครับ แต่อย่างที่บอกนะครับโล่มันออกแบบมาให้กันกระเด็นนะครับไม่ได้กันการโดน damage นะเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆนะครับเนี่ยเวลามันโดน combo อย่างเงี้ย มันตายได้นะครับเนี่ยมันจะตายได้นะเออโดนไปแค่นี้นี่ไปครึ่งหลอดแล้วนะครับถ้ายืนฝืนต่อนี่คือตายนะครับ artifact ที่ใส่นะทุกคนนะเนื่องจากมันเป็นตัวละครที่มีการลดเลือดนะครับพี่สามารถใส่แบบ ไอเซตนี้นะครับแบบสี่ชิ้นได้เลยนะเออพี่ลองดูแล้วนะครับมันแค่ไม่ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แต่ว่าพอ crit rate มันได้หมวกมันก็ใส่หมวกความแรง crit ได้แบบนี้นะครับมันก็ทำให้มันมี damage อยู่ดีนะครับเออมันก็ยังมี damage อยู่ดีนะครับหรือถ้าใครจะใส่ผสมแบบนี้ก็ได้นะครับเอออย่างของพี่เนี่ยพี่ใส่เป็นผสมนะครับน้ำสองชิ้นนะครับจะใส่น้ำสองชิ้นน้ำสี่ชิ้นก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็นแบบน้ำสองน้ำสองนะครับหรือจะผสมพลังโจมตีอะไรก็ว่าไปได้หมดนะครับหรือว่าจะใส่เป็น เซตใหม่สองชิ้นนะครับก็คือตัว Golden Troop สองชิ้นก็ได้นะมันก็มีช่วยให้ตัวปิ้วๆมันแรงขึ้นนะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับ option ที่เรามีเนาะ อาวุธสำหรับสายฟรีเนี่ยดาบ Fizzling Design นะครับเออมีความแรงนะครับน่าจะแรงที่สุดเท่าที่ลองมาละนะครับจริงๆแล้วมันก็จะมีดาบอื่นอีกที่แรงกว่านี้นิดหน่อยอย่างเช่นตัวของดาบไลออนลอถ้าสมมุติว่าเราเล่นกับสายฟ้าอะไรเงี้ยมันก็จะแรงขึ้นหน่อยแต่แรงขึ้นมาแบบได้เฉพาะจังหวะที่มันติดสายฟ้านะครับพอเราเล่น Hyper Bloom เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นมาแบบแค่ สาม สี่ ห้า นัดใน ยี่สิบ นัดนะครับก็ไม่ได้คุ้มจะใส่ตัวนี้เนาะเออพี่ก็ใส่เป็นตัวนี้นะครับหรือใครจะใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับแรงพอๆกันนะแต่ว่าไอตัวบนเนี่ยมันได้ เอ่อ recharge ด้วยนะครับพี่ก็เลยใส่ตัวบนนะครับหรือจริงๆอาจจะใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ Sacrificial นะครับเพื่อที่จะยิงปิ้วๆได้ต่อเนื่องนะเออตัวนี้ก็ได้เรื่องอยู่นะครับความแรงก็อาจจะลดลงไปเนาะเห็นนะครับถ้าพี่ใส่แท็กนะ damage จาก สองพัน กว่าก็จะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ถ้าพี่ใส่ Fierce นะครับก็จะเป็น สองพันสองร้อย นะเออหายไปตั้ง ห้าร้อยเนี่ยความแรงหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าจะเปลี่ยนจากดาบเอ่อดาบตัวนี้นะครับไปใส่ดาบแซกเนี่ย ความแรงจะหายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า มันก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนที่จะ re skill ได้นะครับมันก็จะได้เปรียบเออเวลาเราเล่น Hyper Bloom นะแต่ถ้าสมมุติว่าเรายิงหนึ่งรอบแล้วเราก็สลับตัวหรือว่าเรามีตัวน้ำอีกตัวมาช่วยขั้นนะครับ มาฮิวมาอะไรกันก่อนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้จำเป็นนะครับไม่ได้จำเป็น ถ้าหากใครเล่นกับเนชั่นพี่ไม่ไม่ค่อยแนะนำนะเออเทียบกับหลายๆอ่าน้ำหลายๆตัวเนี่ยโคนสายฟ้าเบเนตนี่ติดไฟแล้วก็โดนสายฟ้าตัวเองคือแบบบ้าบอมาก
最近绷带在涨价呀！
ติดไฟใส่ตัวเองแล้วก็โดนสายฟ้าข้างล่างอ่ะ
冒险吗？
เดี๋ยวขอเก็บพลังงานแป๊บนึงนะครับครับโอเคมาละ จังหวะเนี่ยเราต้องรอนะเออต้องรอนิดนึงนะครับอย่าแบบ ตีมั่วซั่วนะเพราะว่าตัวมอนที่มันวิ่งได้มันจะมีปัญหากับตัวเอกน้ำมากนะครับทุกคนครับ ก็คือมันวิ่งหนีนั่นแหละนะครับ เนี่ยพอมันพุ่งไปอย่างเงี้ยมันก็ยิงไม่ได้ละเออสำหรับตัวที่มันต้องเล็งตีตลอดเวลานะครับ สังเกตว่า combo มันจะติดอยู่ที่นางเอกนะเออเพราะว่าน้ำของนางเอกเนี่ย มันไม่เข้มเท่าตัวของไฟเซียงหลิงนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้น damage combo จะมาตกที่ตัวนางเอกเวลาเราเล่นตัวของทีมเนชั่นเนี่ยทีมไฟเนี่ยตัวเอกจะต้องใส่ของที่แรงมากนะครับเพราะ damage มันความแรงมันจะขึ้นอยู่กับตัวเอกอะ่ะมันไม่ได้ใช่ความแรงที่ขึ้นอยู่กับตัวของเซียงหลิงแล้วนะครับทุกคนครับดังนั้นทีมที่แนะนำเราเลยแนะนำทีมสาย combo จะจะดีกว่าเพราะว่าตัวเอกเนี่ยมันจ่ายน้ำได้แบบจิ๊ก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 นะครับทุกคนครับเออเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นมาทางทีมที่เป็นสาย combo เนี่ยด้วยความที่มันสแปมน้ำได้รัวๆมันก็จะช่วยผลิต combo นะครับได้มากขึ้นเนาะเพราะมันเพิ่มฮิตนะครับตัวที่มันมีฮิตเยอะๆนี่เราต้องเน้น combo นิดนึงนะ ทีมอมตะสุดยอดนะครับ ก็คือทีมไฮโปบูมเนี่ย บอกได้เลยว่าดีเยี่ยมมากโดยเฉพาะ Spiral Abyss รอบนี้นี่เขาทำมาเพื่อให้มันพ่ายแพ้ตัวนิวเลตอยู่แล้วเนาะครึ่งล่างนะครับ ด้วยตัวเอกเนี่ย มันมีอัลกอริทึมคล้ายๆกับนิวเลตมันก็จะสบายๆนิดนึงนะพี่บอกเลย อ่ะดูนะครับทุกคนครับ มาถึงเราวางน้ำช่วยหน่อยนะครับ แล้วก็ปล่อย ulti เข้าไปอย่างเงี้ยมันจะโดนมอนหลายตัวมากแล้วเราก็ปล่อยสกัดเข้าไปแบบนี้ครับเนี่ยถ้าเป็น ซี สอง ที่มายืนยิงอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะมันจะโดนมอนสกัดครับทุกคนครับ แต่บังเอิญว่าพอมันเป็น ซี สี่ มันทำได้ เออ เติมสายฟ้านะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็
别担心。
วางน้ำนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็ยิงครับทุกคนครับไล่ยิงเลยนะ ตัวไหนที่แบบเลือดเยอะๆก็เอาน้องยิงตัวนั้นเป็นหลักเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ulti ยัดเข้าไปอีกครับ ulti ยัดเข้าไปอีก อ่ะ ถ้าทีมก็จะตายก็
灵草结环。
เดี๋ยวก็เอาตัวของโคโคมี่ไปฮิวหน่อยนะทุกคนนะ เออ เพราะว่าตัวของตัวเอกเนี่ยจะมีปัญหาตรงนี้ ทีมมันต้องยืนชนมอนนะครับ พอมันยืนชนมอนเนี่ย มันก็จะโดนหมาดูดเลือดเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีจังหวะในการฮิวนิดนึงนะครับ เออ เลยแนะนำว่าต้องมีน้ำมาช่วยแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับ
手牵手，
อืม
我们走。
อ่า เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะนี้หน่อยนะ โอเค
别来碍事。
แปะแปะนะครับทุกคนครับ อ้าวผิดครับทุกคนครับ กดผิดตัวนะครับ ไม่เป็นไรครับ วางแมงกะพรุนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวเอกกด skill E ตรงนี้นะครับทุกคนครับ แปะแปะแปะเข้าไปนะครับ เอาโคโคมี่ไปช่วยตีหน่อยนะ เออ จังหวะอย่างนี้ต้องใช้โคโคมี่นะครับ อืม ลวงมาสองครับทุกคนครับ
休养生息。
วางแมงกะพรุนตรงนี้นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็เติมสายฟ้าเข้าไปนะครับ
哎，
อ่ะ ยิงตัวนู้นหน่อยครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับ อ่ะ แล้วก็เข้ามาเก็บตัวสุดท้าย เออ ก็จะมีตรงเบสตรงนี้ก็ ถ้าลำพังเป็นตัวเอกน้ำตัวเดียวก็จะยากนิดนึง เพราะว่ามันทำลายโล่เมดได้ยากมาก เออ มันสู้โคโคมิหรือว่าบาบาร่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ในการทำลายโล่เมดน้ำเนี่ย สองตัวนี้ยืนหนึ่งมาก ส่วนการตีไอซ์วินนะครับทุกคนครับ เราก็
记住你啦，
เน้นให้น้อง spam skill นะครับสามครั้งเนาะ
与你分享。
เออ พอน้อง spam skill ครบสามครั้ง มันจะทำให้ไอซ์วินนั้นติด อ่า stun ได้นะครับ นี่สแปมไปครั้งที่หนึ่งนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วเราก็เอา ulti มาแจกหน่อยครับทุกคนครับ เสร็จแล้วถ้าอะไรใครอยากจะยืนชนก็ยืนได้นะ เออ ไม่ขัดศรัทธานะครับ แล้วแต่นะ แล้วแต่
蔓延吧。
แบบนี้นะครับ เออ จะยืนชนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามีโล่เนี่ยมันยืนชนได้เห็นไหม ไม่มีปัญหาเลยนะ พอเป็น ซี สี่ นะครับ ตรงนี้นี่คือแบบดีกว่าเดิมเยอะขึ้นนะครับ
给我
โจ๊กเขาให้นะครับฮิวครับ
结环。
หนึ่งทีครับ รับ damage ไปนะครับ โอ้ย เกือบตายครับทุกคนครับ เออ ฮิวนิดนึงดีไหม ฮิวนิดนึงดีไหม stun หน่อยก็ได้ครับทุกคนครับ นี่แน่ นี่คือพี่ก็กดอ่า skill นางเอกไปเมื่อกี้นะครับเลยทำให้ตัว อ่าโคปิเลียมัน stun นะครับแล้วพี่ขอเอามา heal นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวคุกกี้ปล่อยไอ้นี่ไม่ได้เออ อืมนี่แน่ปล่อย ulti ไปนะครับทุกคนครับนี่เห็นไหม ulti ก็จะช่วยแปะน้ำไปนะครับเราก็แปะแปะน้ำโอเคแมงกะพรุนมานะครับทุกคนครับแปะพืชสักหนึ่งทีนะครับทุกคนครับเดี๋ยวรอกดสายฟ้าหนึ่งทีนะครับแล้วก็ตัวเอกก็มายืนชนแบบนี้ได้นะครับ เป็นไงเออสบายไหมสบายกว่าแบบ ซี สอง เยอะนะครับทุกคนครับบอกเลยว่าสบายกว่า ซี สอง เยอะอืม แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับทุกคนครับแค่นี้ก็ชนะละ
帮帮忙。
ด่านสามก็เหมือนกันนะครับมอนมันถูกออกแบบมาให้ต้องพ่ายแพ้นะครับต่อตัวดิวมาอยู่แล้วนะมันก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับครับมาถึงเราสามารถเอานักเดินทางยืนยัดอย่างนี้ได้เลยนะเออมันก็จะไม่กระเด็นนะครับแต่ว่า ต้องระวังตายหน่อยนะต้องระวังตายหน่อยนะครับกระเด็นหรือไม่กระเด็นนะครับทุกคนครับแต่ว่าก็จะมีสิทธิ์ที่จะโดน damage ได้นะ
好像有点痛啊。
อ่ะ ulti นะครับทุกคนครับโดดครับ อืม พยายามเอานักเดินทางมา spam skill ไปก่อนก็ได้นะแล้วก็เอาตัวของโคโคมิเนี่ยกด ulti ยืนยัดอย่างนี้ก็ได้นะครับเออจังหวะแบบนี้นะครับแล้วพอมันหมด skill เราก็เอากลับมาอีกนะครับ แบบนี้นะครับสแปมให้ครบสามทีไปก่อนเออเพื่อให้มัน ออกจาก phase ก่อนนะครับทุกคนครับแล้วเราก็จะเล่นง่ายขึ้นเนาะอืม
慢点吧。
โอเคครับจังหวะนี้ก็เอานักเดินทางยืนยิงอย่างนี้ได้แล้วครับเออยัดเข้าไปเลยนะครับ เปี้ยงเข้าให้นะทุกคนนะวางแมงกะพรุนด้วยนะครับวางพืชด้วยนะครับเติมสายฟ้านะครับและนักเดินทางก็กำลังจะมานะครับรออีกนิดนึงนะครับ อุ้ยนะครับเสร็จแล้วก็ ulti ใส่ก็ได้นะครับครับแล้วก็ยืนยัดอีกนะครับเห็นไหม มอนมันตัวใหญ่นะครับและมันเคลื่อนที่ช้านะทุกคนนะก็จะเป็นอาหารของตัวเล็งยิงอย่างนี้ได้ง่ายๆครับและด้วยความที่มันออกแบบไม้ไม่แพ้ต่อตัวนิวมาอยู่แล้วนะมันก็กด skill สามทีมันก็โดนแบบ stun ออก phase นะครับมันก็จะโดนฆ่าง่ายมาก ตอนที่ Spiral Abyss รีเนี่ยพี่ถึงบอกว่ารอบนี้มันง่ายเพราะว่าพี่ดันใช้นักเดินทางแล้วมันผ่านได้เลยตั้งแต่รอบแรกเออแต่จริงๆแล้วคือมันถูกออกแบบมาให้แพ้นะครับมันก็เลย เล่นแล้วเลยรู้สึกว่านักเดินทางมันเก่งแต่จริงๆแล้วถ้าเราไปเจอมอนที่มันวิ่งได้อย่างเราเราเอาแค่สลับเอาขึ้นไปตีตัวของม้าน้ำอย่างเงี้ยเออตอนที่จังหวะมันกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยเราเลยยิงมันไม่โดนเลยนะเออแล้วไม่ต้องพูดถึงมอนตัวอื่นๆที่มันโหดๆอย่างพวก เสือเขียวอะไรอย่างเงี้ยมันยิงพวกนั้นไม่ค่อยโดนแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นมอน แบบตัวใหญ่ๆยืนอยู่กับที่ไม่ขยับนะครับและดันทะลึ่งแบบพ่ายแพ้นิวมาอีกอันเนี้ย ยังไงมันก็ชนะนะทุกคนนะยังไงมันก็ชนะแล้วชนะแบบ เร็วด้วยนะครับแล้วก็เร็วด้วยแต่อย่าลืมว่านี่มันก็ได้พรสวรรค์ไอ้นี่ด้วยนะเออเพิ่มความเสียหายถึงสามสิบเท่าไหร่เนี่ยสิบหกคูณสามนะครับสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเออมันแบบมันตีแรง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะสำหรับตัวนักเดินทางมันได้ buff อ่ะนะทุกคนนะแล้วมอนก็ยังมาแพ้ทางมันอีกนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าเวลาเล่นใน Spiral Abyss มันจะเก่งๆนิดนึงนะครับแต่ถึงอย่างนั้น ซี สี่ นี่ก็ถือว่าช่วยตีมอนตาม map ได้ดีมากนะทุกคนเออเนี่ยพี่กด ulti ไปมาก็ให้แล้วก็ชาร์จยิงได้เลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยต่อให้โดนมอนเนี่ยถ้าหมัดลมยังทำให้นักเดินทางกระเด็นไม่ได้เลยทุกคนเพราะว่า เรามีโล่นี่แหละนะครับซึ่งโล่ refresh เนี่ยมันจะสร้างขึ้นมาใหม่ตลอดนะครับถึงแม้ว่า มันจะรับ damage ได้แค่พันห้านะเออเรารับ damage ได้แค่พันห้าแต่ว่าอย่างน้อยมันไม่ทำให้เรากระเด็นเลยนะครับเออแต่เราก็ต้องมีตัว heal ในทีมมันด้วยแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยไม่มีตัว heal นี่เป็นเรื่องนะ ไอตัวน้ำแข็งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่น่ารำคาญมากนะครับเดิมทีน่ารำคาญมากพี่จะให้ดูว่าอ่าเราใช้ตัวนักเดินทางนะครับเห็นไหมมันพุ่งไปพุ่งมาอย่างเงี้ย เนี่ยแต่ว่า เรามีโล่แล้วนะเออดูซิมันจะทำอะไรเราได้ อืม แล้วก็ยิงได้สุดเลยอ่ะเออยิงได้สุดเลยมันก็ตายแล้วครับทุกคนครับขนาดมันชาร์จตีเรานะ ไอตัว Boxer Man นะครับทุกคนครับซึ่งปกติมันจะต้องแบบ เอ่อดูดเราเข้าไปหานะทุกคนนะนี่ครับพี่ก็ยิงเออเนี่ยดูดเราเข้าไปหาเลยมันก็ยิ่งตายเร็วไปอีกนิดนึงเป็นยังไงเออ
泡影看破。
อ่ะดูการทำลายโล่เมดไฟนิดนึงนะครับพี่กด ulti เข้าไปหนึ่งทีนะครับ โอ้โหไม่โดนนะครับ ulti นี่คือแบบหวังอะไรไม่ได้เลยนะจริงๆคือ ulti นี่เป็นอะไรที่หวังอะไรไม่ได้เลยครับเราต้องยิงเอาอย่างนี้แหละนะทุกคนนะมีดีที่ยิงอย่างเดียวเลยครับเนี่ยยิงหมดแม็กก็ตายอยู่ครับ อันนี้ตัวลมนะครับตัวลม
注意脚下。
ตัวลมมันไม่ค่อยพุ่งเออมันก็จะตายไวหน่อยนะครับ แต่ว่าต้องระวัง damage นะครับต้องระวัง damage เอาหมอไปไปฮิวนิดนึงก่อนหมอไปไปฮิวนิดนึงก่อน
微光无射。
เดี๋ยวเดี๋ยวชีวิตจะหาไม่ อืมนี่ครับตัวไฟนะครับตัวไฟก็ยิงสวนเข้าไปเลยครับเรียบร้อยครับการเก็บพลังงานเนี่ยพี่บอกเลยว่าจริงๆแล้วมันเก็บยากนิดนึงนะในเวลาที่เราเดินยิงตาม map อย่างเงี้ยเออแต่ถ้าใน Spiral Abyss ที่มอนมันเลือดเยอะๆมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าอยู่ตาม map อะเพราะเวลาเรายิงไปนะครับดอกที่มันจะเกิดพลังงานคือดอกสุดท้ายเนาะก็คือตอนที่มันเป็นเขาเรียกว่า Totem Surge นะครับก็คือไอ้นัดแรงๆนัดสุดท้ายอะแต่ว่า มอนมันจะตายก่อน <laughs> เออมอนส่วนใหญ่มันตายก่อนทำให้มันไม่เกิดเม็ดพลังงานนะครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีประโยชน์อ๋อตัวน้ำแข็ง ไอ้ตัวน้ำแข็งหาเรื่องครับทุกคนครับ อ่ะดูนะทุกคนนะเออเอาตัวฮิวไปฮิวหน่อยนิดนึงจะจะดีมากเพราะว่าอย่างที่บอกครับ มัน มันกันการกระเด็นได้แต่มันไม่กัน damage นะเนี่ยเออแต่ว่านี่คือต้องหันตามนี่คือใน พี ซี มันก็เล่นได้ง่ายนิดนึงนะครับเวลามอนที่มันวิ่งวิ่งแล้วมันหันหนีเนี่ย แต่ถ้าเป็นตัวแบบในโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยนะครับก็จะหันตามเวลามอนมันกระโดดมันอะไรอย่างงี้ก็ยากนิดนึงนะครับนี่บอกไว้เลยนะเออเราพูดกันแบบ แฟร์ๆนะครับมันไม่ได้เล่นง่ายในมือถือเลยนะไอตัวที่มันหันยิงเนี่ยเออรวมทั้ง New Village ด้วยนะครับพี่เล่นในมือถือแล้วพี่เล่นไม่ออกว่ะพี่พูดตามตรงเลย เรามาลองตีปูกันหน่อยนะครับตอนตีสองก็พูดตามตรงเลยว่าเอามาตีปูอะ เหมือนเอามาฆ่าตัวตายนะครับเออ
来我家做客吧。
มาดูตอนนี้หน่อยว่าเขาดีขึ้นหรือยังนะครับ ขอเอาฮิวนิดนึงนะ
一速就。
จุก็ให้นะครับเสร็จแล้วก็ยิงนะครับแต่ปัญหาคือนักเดินทางจะยิงให้โดนเขาอ่ะมันไม่ค่อยโดนนะครับแต่เรามีสายฟ้าช่วยก็จะมีอ่าดีขึ้นนิดนึงนะครับ อาศัยเอาสายฟ้าไรเดนแปะเอานะทุกคนนะเออลำพังตัวของนักเดินทางอ่ะมันแปะไม่ค่อยโดนครับเพราะว่ากระสุนมันจะโค้งลงมาที่หน้าปูนะ อ่าเรียบร้อยครับร่วงแล้วนะครับ
记住你了。
แล้วก็ยัดยิงนะครับ เออตอนที่ยิงเนี่ยแล้วมันไม่กระเด็นตอนที่ปูทุบเมื่อกี้เห็นไหมตอนที่มันยังมีโล่อยู่อ่ะมันก็เลยทำให้ตีได้ง่ายๆนะครับ อ่าเราจะไม่ให้มันตายนะเดี๋ยวเราจะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ อ่าทุกคนดูนะครับเรามากันแล้วนะครับมาถึงก็แปะพืชนะครับเสร็จแล้วก็หมอไปก็จะทำการฮิวนะครับ
与之惜命。
และจังหวะนี้นักเดินทางก็จะมาชาร์จยิงครับทุกคนครับพยายามแหงนให้สุดให้มันโดนเขานะครับเออมันก็จะโค้งลงมาแหละมันสุดท้ายมันจะโค้งลงมาอยู่ดี เออมันก็ดีขึ้นนะอย่างน้อยเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยถ้าเป็นตอนที่เป็นตีสองมันทำไม่ได้เลยนะครับมันจะกระเด็นครับเรื่องของเรื่อง อืมแต่พอมันเป็น ซี สี่ แล้ว
好像有点痛啊。
เออมันตีปูง่ายมากนะครับเนี่ยมันยืนยิงอย่างนี้ได้แบบสุดสายเลยอ่ะอันนี้สายฟ้าหมดนะครับไม่เป็นไรครับยิงเอา damage นักเดินทางก็พอครับเติมสายฟ้านิดนึงครับ แปะแปะแปะเรียบร้อยครับ เออมันดีขึ้นกว่า ซี สอง เยอะเลยนะความรู้สึกคือแบบเออ เอาว่ามันมันยิงได้จริงแล้วอ่ะเวลามันตีมอนตีบอสตีอะไรมันไม่แบบรู้สึก หงุดหงิดเหมือนตอนที่เล่น ซี สอง แล้วนะครับเออ มันสามารถเอามาเดินแบบเดินอะไรได้ดีขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่ามันมีโล่นี่แหละครับทุกคนครับแล้วโล่มันเนี่ยมัน refresh ถี่มากเออมัน refresh ถี่มากมันเลยทำให้สามารถแบบยืนชนมอนได้จริงๆอ่ะยกเว้นว่ามันจะโดนมอนตีตายนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะเออว่ายกเว้นมันจะต้องโดนมอนตีตายนะครับถ้าไม่ได้มีแบบหมอไปหรือว่ามีตัวฮิวแรงๆช่วยเนี่ยหรือไม่ได้เอามากับจงลี่นะครับเออแต่ง่ายๆสุดก็คือเอามากับจงลี่เนาะไอตัวที่มันยืนชนหนาๆอะไรอย่างเงี้ยเออถ้ามีจงลี่มันก็ มันก็ไม่ต้องมีโล่ดิเออถ้ามันมีจงลี่มัน ซี สองมันก็เหมือนกันนะเออแต่ที่ ซี สี่ แล้วมันไม่ต้องมีจงลี่ก็ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องขอตัวฮิวอยู่ดีแหละเออขอตัวฮิวอยู่ดีอ่ะอย่างเช่นหมอไปหรือว่าโคโคมินะครับก็จะใช้ได้ดีหรือว่าบาบาร่านะครับบาบาร่าก็ใช้ได้ดีหรือไม่ก็ตัวของนานะนะครับฉีฉีก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับเอาฉีฉีแปะยันแล้วก็เอาน้องยืนยิงเนี่ยยืนชนกับบอสหลายๆตัวได้สบายๆนะครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่อง damage เนาะเออถ้าใคร main ตัวนี้อยู่ก็อยากจะเอา damage ของน้องนะครับจะใส่ของให้แรงๆก็ได้นะครับก็เล่นเป็นแบบน้ำล้วนนะครับเออแนะนำว่าเล่นแบบน้ำล้วนน้ำสายฟ้าอะไรเงี้ยก็จะจะดีนะครับเพราะว่าเล่นกับไฟลองดูแล้วมันมันไม่ค่อยได้ damage เท่าไหร่นะครับเออพูดตามตรง อ่ะนี่ปูหาเรื่องนะครับปูหาเรื่องครับเนี่ยปูกระโดดใส่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับยิงต่อได้ไม่หลุดครับ เรียบร้อยครับโล่ปูแตกเลยนะครับปกตินี่คือแบบโดนดูดใส่ไอ้โดนโดดใส่อย่างเงี้ย
无处遁逃。
ไม่อยู่แล้วนะเออไม่อยู่แล้วนะครับ อ่ะยิงซ้ำอีกหนึ่งรอบครับนี่หมุนใส่อ่ะหมุนใส่สองรอบแล้วครับเนี่ยแต่ว่าเราก็สามารถยิงได้สบายๆครับ เออแต่ว่าข้อเสียก็คืออย่างเงี้ยเวลามอนมันเดินหนีนะครับบอสบางตัวมันถอยหนีไปไกลๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนิวิเลตเนี่ยเราบินตามได้ นะครับแต่ว่าตัวเอกเนี่ยมันยืนอยู่กับที่มันตามไม่ได้นะครับ แม้ว่ามันจะตีไม่โดนหมู่นะแต่ด้วยความที่มันตีถี่อย่างเงี้ยถ้าเราเล่น Hyper Bloom มันก็ยังพอ ฆ่ามอนได้เร็วอยู่ครับถือว่าค่อนข้างดีนะในความรู้สึกพี่ก็เป็นการรีวิว ซี สี่ นะครับของนักเดินทางน้ำนะครับเดี๋ยวเป้าหมายต่อไปเวอร์ชัน สี่จุดสอง ก็คือ ซี หก นะครับ ซี หก ก็จะสามารถ ฮิลทีมได้นะครับเออมันก็จะช่วยแบกทีมบางทีมที่มันเก่งกาจพอที่ไม่ต้องใช้ฮิลอะไรเงี้ยเออบางทีมันแบบอ่าฮิลอาจจะไม่จำเป็นนะครับเออมีนั่นมีนี่ช่วยนะครับอย่างเช่นเราเล่นกับจงลี่เออเออแต่ถ้ามี ซี หก นี่เล่นกับจงลี่ก็จะดีนะอย่างเวลาเจอหมูเจอหมานะครับแล้วมันฮิลหมู่ฮิลทีมฮิลฮิลคนอื่นในทีมของมันได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้บ้างนะครับช่วยได้ดีขึ้นนะ แล้วก็อาจจะไม่ต้องพกฮิวไปแล้วพกจงลี่ไปแทนนะครับแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันตอน ซี หก นะเดี๋ยวมันต้องลองเล่นดูก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกันระหว่าง ซี สอง กับ ซี สี่ บอกเลยว่าดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นเยอะและสามารถใช้ได้จริงนะครับใน Spiral Abyss ได้แล้วครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ